ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ dead mall คริสต์มาสใกล้จะมาถึงในวันพรุ่งนี้แล้วนะ จะมีสถานที่ไหนนะมันจะดีไปกว่าห้างสรรพสินค้าร้างในเมืองล่ะ เราต้องเข้าไปในนั้นแล้วก็ขโมย เอ้ยไม่ใช่ เราต้องเข้าไปในนั้นแล้วก็ไปหยิบของของขวัญเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดนำไปไว้ที่รถและหลบหนีซะ สถานที่ภายในห้างร้างแห่งนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอด แล้วคุณก็ต้องระวังไฟดับด้วย ถ้าคุณโชคดีแล้วก็คุณอาจจะได้พบกับเจ้า Frosty the Snowman Merry Christmas คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า dead mall นะครับ หรือว่าห้างร้างนั่นเองนะ เกมนี้น่าจะได้ลงประมาณวันที่ 24 นะครับ เพราะว่า setting ของเกมเนี่ยเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะวันคริสต์มาสแล้ว แล้วผมก็เลยจะเอาให้มันแบบพอดิบพอดีกันนะครับ ถ้าพร้อมที่จะไปช้อปปิ้งกันแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนคลิปในวันนี้นะ ไป let's go ครับ เฮ้ย มันมี leaderboard ด้วยเหรอ อ๋อ เกมนี้ไม่ใช่เกมแนวเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าจะเป็นเกมแนวเก็บแต้มแข่งกันใช่ปะแต้มที่1คือ <laughs> 2,000 ล้านเลยเหรอ แล้วดูดิ ดูอันดับที่ 20 นะครับ เพิ่งจะได้ 3,500 เรามาดูกันดีกว่าว่าในวันนี้ผมจะได้สัก100หรือเปล่า <laughs> มาเลยครับ เดือนธันวาคมวันที่ 24 ปี 1993 นะครับ เขาบอกว่าให้เราหาของขวัญนะครับ แล้วก็เอามันมาเก็บไว้ที่รถนะครับ แล้วก็หลบหนี โอเค อันนี้คือรถเรา โอ้โห นี่มันทรงโจรเลยนี่หว่า มาจอดรถรอแบบนี้ในห้างร้างเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนห้างของไอเรื่อง The Oldest View เลยอะไอชายแก่หุ่นชายแก่ โอ้ช้อปปิ้งนี่ครับในห้างร้างสุดแสนจะชิล แต่เอาจริงว่าขนผมลุกมากเลยนะตอนนี้ กด shift นะครับวิ่งได้ เริ่มช้อปปิ้งจากตรงไหนดีนะคุณผู้ชมครับ นี่ดีกว่า ร้านนี้ อ๋อมันเป็นกล่องของขวัญให้เราเก็บแบบนี้ใช่ไหม ต้องกดคลิกค้างด้วยนะครับ ระแวงหลังมากเลย เพลงมันเป็นเพลงแบบชิลๆแบบนี้นะครับมันยิ่งทำให้แบบน่ากลัวออกแนวแบบตลกร้ายอะเข้าใจปะ ประตูอะไรอะ เฮ้ย เข้าประตูไปได้ด้วย โอ้ ทะลุมาไหนวะเนี่ย ห้างมันใหญ่มากเลยคุณผู้ชม ผมมีลางสังหรณ์นะครับว่าเรานั้นจะต้องรีบแล้วคุณผู้ชมมันต้องมีอะไรอยู่แน่ๆเลยถ้าเกิดมันยิ่งอยู่นานนะโอเคตอนนี้กล่องทองโอ้กล่องทองไม่รู้ว่ากล่องแต่ละกล่องนะครับมันจะได้แต้มเท่ากันไหม เพราะงั้นเราเก็บไปก่อนโอเค ในนี้ก็ หมดแล้วใช่ปะหมดแล้วครับกล่องหมดแล้วกล่องหมดแล้วคุณผู้ชม กล่องหมดแล้วเพราะงั้นก็มา ไปที่รถครับเฮ้ยรถเข็นคือมันบังคับยากมากเลยอะมันบังคับเหมือนรถเข็นจริงๆเลยนะครับรถเข็นจริงคือมันไม่ได้บังคับง่ายขนาดนั้นอะเข้าใจไหม ไม่มียังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร 50นะครับกล่องทอง กล่องเขียว กล่องเขียว25สำหรับเป้าหมายในวันนี้เราเอาสักเท่าไหร่ดีครับตอนนี้เราได้ไปทั้งหมด160เลยครับ อ่ะ210แล้วตอนนี้ ไปต่อครับ มันเลี้ยวยากมากเลย Let's go เขาบอกให้เราระวังไฟดับด้วยนะครับ แต่ผมสงสัยประตูนี้ว่ะ สวัสดีครับ เพลงมันเปลี่ยนด้วยนะครับ ตรงนี้ไปไหนอะ ตรงนี้ไปเหมือนร้านเกมเนี่ยครับอ๋อมันทะลุหากันได้หมดโอ้โอ้โอ้ what the fuck เดี๋ยว โอ้โหแม่งตามมาด้วยตัวมันเริ่มเลย แล้วมันกระพริบแบบนี้มันเกี่ยวกับไฟหรือเกี่ยวกับไอ้ตัวเนี้ย แม่งใช่เลยเนี่ยโอ้โห this oldest view เวอร์ชัน Merry Christmas เดี๋ยว ผมต้องวิ่งไปไหน ทะลุมานี่ครับโอเคยังจูได้อยู่ โอ้โหมันมาดักหน้าด้วย กลับเข้าที่เดิมตรงนี้ครับเมื่อกี้มันเกิดจากตรงนี้ใช่ไหม มันออกมาจากตรงนี้ครับพองั้น เลี้ยวขวามีทางลง มันมาว่ะ มีทางลง เราไปนี้ก่อน ตอนนั้นคืออะไรอะ power สับสวย อย่าเพิ่งมานะ มาไหม โอ้โหมันมา ครับคุณผู้ชมครับ พุทะลุมานี่โอเคร้านนี้มีกล่องทองหรือไม่เน้นเก็บกล่องทองก่อนได้ป่าวะ กล่องทองไม่มีเลยโอ้ยมันมาแล้วแม่งเฮ้ย ผู้ชมดูตัวมันดิ แล้วผมต้องมาโอ้โหกูต้องมาขโมยของแล้วก็ต้องมาหนีมึงด้วยนะชิบหายแล้วไงเมื่อกี้คือคอเกือบแตกแม่งตกใจจริง โอเคเรามา loot เอ้ยเรา loot ตรงนี้ไปแล้วไม่ใช่โอ้โหอย่านะพี่ โอเคอุ้ยแสดงว่ามันไล่ล่าผมจะจัดเลยปะเนี่ย โอ้ หลบหนีไม่ได้ก็คือไม่ได้แรงด้วยนะครับไม่ได้อันดับด้วย เข้าใจแล้วคือเวลามันโผล่มาไฟมันจะกระพริบใช่ไหมไปเราต้องรีบก่อนนะผู้ชมก่อนที่มันจะโผล่มา แล้วเมื่อไฟมันกระพริบนะครับเราก็ต้องไปสับสวิตช์ไฟครับเหมือนทำให้ไฟมันแบบกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ โอเคเพราะงั้น ใส่ทำแข่งกับเวลาครับคือผีไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับแต่การที่มันน่ากลัวเนี่ยเพราะว่ามันไล่เราเว้ยเอาจริงคือผมกลัวอะไรแบบนี้มากกว่าการที่โดนแบบแบ้หรือ jump scare นะกลัวการโดนไล่เนี่ยมันทำให้เราแบบขนลุกตลอดเวลานะครับ เอาให้หมดครับร้านนี้ต้อง loot ให้หมด ไว้นี่โอ้โหมันเต็มหมอหรืออะไรอะ โอเคยังได้อยู่ มีไหมเหลือไหม เหลือหนึ่งกล่องครับสวย ร้านนี้มันเป็นร้านปิดตายอยู่เนี่ย คือผมไม่รู้ว่ามันจะมาจากตรงประตูแดงหรือมาจากตรงหน้าห้างด้วยโอ้โหหล่นหมดแล้วกู ของขวัญหล่นหมดแล้ว โอเคเพราะงั้นผมจะตั้งรถไว้หน้าร้านแล้วกันนะครับ เผื่อมันมา เราจะได้หนีง่ายๆหน่อย โอเคร้านนี้ไม่มีกล่องทองเลยโหทำไมมันจนอย่างว่าร้านเนี้ย เสร็จแล้วครับร้านนี้ ดูลาดราวก่อน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับโอเคสวย ไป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 กลับลำรถกลับลำรถรถมันเลี้ยวยากมากอย่ามาตอนนี้ด้วย ไปครับคุณผู้ชมตอนนี้เราได้175แล้ว เพลงเปลี่ยน เพลงเปลี่ยนแสดงว่ามันมาแล้วปะ เมื่อกี้เพลงมันก็เปลี่ยนนะคุณผู้ชมที่ผมสงสัยเรื่องเพลงแล้วมันก็โผล่มา โอเค อุ้ยไฟกระพริบด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ชิตมันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปหาสวิตช์ไฟ โอ้โหมันตามมา ไม่ใช่ตรงนี้สวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟสวิตช์ไฟสวิตช์ไฟมันอยู่ในห้องแดงๆตัวนี้หรือเปล่าวะ ลองดูแล้วเผื่อใช่ โอเค ทะลุมา มีไหม ไม่มีเหรอชิตโอ้ย พี่อย่าทำผมอย่าทำผม โอเค ซ้ายหรือขวา ขวาแล้วกัน โอ้ตัวนี้ก็ไม่ใช่เหรอชิบหายแล้วคุณผู้ชม ห้างมันจะไฟดับอะ ผมไม่รู้นะว่าไฟดับมันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะตุยเลยหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน ไม่มีใช่ไหม โอ้ตรงนี้ก็ไม่มี ประตูนี้เปล่าวะ ประตูนี้ผมยังไม่เคยวิ่งทะลุเข้าไป ซ้ายขวา มีบันไดลงด้วย ยังไม่เคยลงบันไดเหมือนกันนะครับ ซ้ายโอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอสวิตช์ไฟแล้ว สับสวยงาม มันดักแล้วว่ะผมอยากไปลงบันไดมากเลยอะ กลับมาอีกทีได้เหรอวะ แต่ก่อนอื่นผมต้องเอารถเข็นผมก่อน รถเข็นผมอยู่ไหนวะ มาเร็ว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 ยังมันยังไม่มา มันยังไม่มามันหลงอยู่มันหลงอยู่ไอหมอนั่นมันหลงอยู่ ไม่หรือว่าเราสับไฟแล้วคือมันจะหายโอ้ยมันไม่หายไปเฮ้ยกล่องสุดท้ายไปไปกูไม่อยู่แล้ว ได้มา290 ดอล ชื่อว่า พิกแล้วกันนะโอเค อันดับ 1,205 เลยเหรอที่หนึ่งนี่คือมึงเล่นเข้าไปได้ยังไงเนี่ย เอาใหม่ว่ะคุณผู้ชมเราต้อง speedrun กว่านี้นะครับต้อง speedrun ให้ได้กว่านี้ ไปครับผมเขาบอกว่าโครงสร้างห้างมันจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปยังไงนะ แต่สำหรับรอบนี้เราเริ่มที่ร้านนี้ กลับลำรถเข็นก่อน มีกล่องทองแค่ใบเดียวเองเหรอ ต่อไปมาร้านแสงสีสันสวยๆตรงนี้ดีกว่าตู้เกมนะครับเรายังไม่เคยมา กล่องขวัญมันจะอยู่ไหนวะ มีอยู่กล่องเดียว กล่องเขียวนี่รู้สึกว่าจะ25 บาทปะถ้าจำไม่ผิดนะครับกล่องทองจะ50ยังเพลงยังไม่เปลี่ยนนะคุณผู้ชม มันจะมาตอนเพลงเปลี่ยนนะครับเริ่มรู้หลักเริ่มรู้ pattern มันแล้ว โอ้โหรถเข็นเต็มแล้วผู้ชมใส่ไม่ได้แล้ว เพราะงั้นกลับไป ที่รถและเกลียดการควบคุมที่มันเหมือนรถเข็นจริงๆมากเลยอะคือมันเลี้ยวเลยไม่ได้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงถ้าเกิดเราเป็นโจรมาขโมยของในห้างร้างนี่เราก็สมควรโดนอยู่นะ โอเค ยังมันยังไม่มาครับใส่เข้าไป25 10 25 10ครับได้กล่องทองมา2กล่อง นี่50 25 10ไม่มายังไม่มา <laughs> มีระแวงนิดนึงนะครับ โอเค เฮ้ยหมดแล้วได้มา265เยอะว่ะ โอ้ชิตมันมาแล้วมันมาแล้วแม่งเฮ้ยกูจูกมาฝั่งนี้เลยเอ้ยมึงดักหน้าวะเนี่ย โอ้ชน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 เดี๋ยว ต้องไปไหน ไปนี้ก่อนกันนะ สิ่งที่ผมอยากรู้ตอนนี้คือถ้าเกิดผมลงนี่ไงลงบันไดไปมันจะมีอะไรวะ cutscene ครับ มาโผล่ไหนวะเนี่ย เหมือนมันจะโหลดใหม่เลยอะ มันสามารถทำให้เราหนีไอ้ตรงเมื่อกี้ได้ปะ โอเคเรามาได้รถเข็นอยู่นี้นะครับแล้วไอ้ตัวนั้นมันก็หายไปแล้วด้วย snowman มันหายไปแล้วโอเค วางไว้ ของขวัญ มีอยู่1กล่องครับผม แสดงว่าคนที่ได้แต้มไม่เยอะคือเขาต้องจุกใช่ไหม จุกบันไดไปเรื่อยใช่ปะ ถ้าตามที่ผมเข้าใจเนี่ยการที่เราลงบันไดเนี่ยมันคือการ reset ใหม่เลยเว้ย reset แบบ reset ใหม่เลยนะ มันทำให้ไอ้ตัวนั้นอะยังไม่ออกมานะครับมันจะเข้าสู่ตอนช่วงเพลงมันยังไม่เปลี่ยนอะ ตอนที่มันยังไม่แบบสยองขวัญ <laughs> โอเคเพราะงั้นแบบนี้ผมปั๊มแต้มรัวๆแน่นอนถ้าเกิดผมเจอบันไดอะนะ วงเล็บนะครับ โอเคกล่องมากล่องเขียว ตามจริงกล่องแดงเราไม่ต้องเก็บให้มันเปลืองที่ก็ได้นะเนี่ย กล่องแดงมันได้ราคาถูกมากนะครับ โหแต่ทางร้านมันเหลือแต่กล่องแดงแล้ว ยังไงก็ต้องเอาครับ วางไว้สวยเอาไปก่อนเอาไปก่อน เข็นไปครับ ขอได้สัก1,000เถอะว่าเป้าในวันนี้400เลยครับอาจจะได้ก็ได้นะคุณผู้ชม อ่ะ440แล้วตอนนี้ เราก็ไปช็อปต่อ มายังวะ ร้านมืดๆตรงนี้เราเข้าไปยังเนี่ย เข้าไปแล้วนี่หว่า ร้านสว่างก็เข้าแล้วเนี่ยครับโอเคเพราะงั้นโซนนี้เข้าหมดแล้ว แล้วก็เหลือโซนทางซ้ายตรงนี้ ตรงนี้ของขวัญยังเต็มอยู่เลย ไฟกระพริบ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม ไฟกระพริบแบบนี้ มาหรือเปล่าวะคือผมอยากเห็นตัวมันก่อนอะ โอ้ชิตมันมาแล้วโอ้โหกูตกใจมากเลยตกใจทุกทีเฮ้ยบันได บันไดลงไปเท่ากับ reset reset เอ้ยไม่ใช่บันไดโอ้ย ไปไหนไปไหนไม่ใช่บันไดคุณผู้ชมไม่ใช่ทางลงพูดผิด อ๋อ ยังมีที่จุกอยู่ อ๋อแล้วเราก็อ้อมมาตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้าย มานี้ แยกซ้ายขวา ซ้ายหรือขวาซ้ายด้วยกัน โอ้โหเจอประตูไม่ใช่แล้ว อย่าเพิ่งมานะเว้ย วนเป็นวงกลมไหมเนี่ย น่าใช่นะ อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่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  เมื่อกี้ผมวิ่งไปตรงนั้นโอ้โหมันมามันมามันมาอ๋อ440กูเดี๋ยวผมอยากได้ 1,000 หาไม่เจอ ชิบหายแล้วหาทางลงก็ไม่เจอหาที่ reset ไฟก็ไม่เจอนะครับ โอ้โหพี่เขาตามมาพี่เขาตามมาอย่างหนักหน่วงมันจะลงโทษผมอย่างหนักหน่วงครับคุณผู้ชมที่ผมไปขโมยของมัน ติด ติดพี่เขาติดพี่เขาติดติดอย่างนี้ก็จูกมันตรงนี้เลย เฮ้ยเจอแล้ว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 สวย ทางตันด้วยอย่าเพิ่งมานะ ทางลง ทางลงเจอแล้ว สวยมาก ทีนี้ตัวนี้มันก็ไม่มารังควานแล้วนะครับคุณผู้ชม ฟรีดอมว่ะ อิสระนะครับรถเข็นรถเข็นรถเข็น โอเคเรียบร้อยครับสำหรับการปล้นร้านเกมของเรา ต่อไปก็ร้านนี้ครับสว่างสว่างเลยร้านนี้เดี๋ยวร้านนี้มันชอบมีกล่องทอง มี2กล่องเองว่ะร้านนี้ ร้านนี้มีอุ้ยมีกล่องทองสวย โหมันมีแต่กล่องแดงอะร้านเนี้ยมีกล่องทองกล่องเดียวแล้วก็กล่องแดงนั้นเลยอะ เอาไปก่อนแล้วกันโอเค ไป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 ครับ ส่วนร้านนี้มันกล่องเยอะเว้ยเราต้องมาอีกรอบนึงรถเราไม่น่าขนพอนะ รถผมโอเคอยู่นู้น Merry Christmas นะครับคุณผู้ชมกล่องขวัญทุกกล่องเนี่ยจะส่งถึงมือคุณผู้ชมแน่นอนนะครับคนที่ติดตามผมคนที่ดูผมอยู่ อย่าลืมแขวนถุงเท้านะครับแล้วถุงเท้าที่เอามาแขวนเนี่ยก็อย่าลืมซักกันด้วย <laughs> แวะร้านนี้ก่อนครับเห็นกล่องทองไม่ได้ แวะก่อนแวะก่อนแวะก่อนไอตัวนั้นมันไม่มาเหรอวะถ้าผมเริ่มรู้สึกว่ามันหายไปนานจังวะรอบเนี้ย หรือว่าผมเริ่มเล่นเร็วขึ้น ไม่รู้เหมือนกันนะครับ กล่องเขียวมา ไฟกระพริบแล้ววะเอาไงดี เจ้าของไปเก็บก่อนเลยกันนะ คือผมไม่อยากไปที่ที่แบบโอ้ ผมไม่อยากไปที่ที่มันแคบๆที่แบบหนีมันไม่ได้อะ ไม่รู้มันจะมาตรงไหนบ้างนะครับ ระแวงมากเลยอะ เฮ้ย645แล้วตอนนี้ ยังไม่อยากตุย695ใส่เข้าไป เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วคุณผู้ชม740ปั๊บตอนนี้ วิ่งหาห้อง reset ก่อน ไม่ใช่ โอเคตรงนี้หรือเปล่า ใช่ด้วยสวย ไปครับผม แต่ไฟไม่หายกระพริบหรอ แย่แล้วแสดงว่าตอนนี้ผมต้องเสียเวลาแล้วเนี่ย เสียเวลาหาที่สับ reset ไฟด้วยครับ แม่งเฮ้ย ที่ reset ไฟอยู่ไหน คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราปล่อยไฟดับแบบดับมืดตื้อๆอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ผมไม่อยากแพ้ตอนเนี้ย เพราะเราตั้งเป้าไว้ 1,000 ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้มันเกือบถึงแล้ว ใช่ไหมขอใช่ขอใช่ขอร้องขอร้อง ไม่ใช่โอ้โหทางหลอกด้วยนี่คือกูโดนไล่อยู่นี่คือกูตายเลยเนี่ย อุ้ย โอ้โห ไม่ดับแล้ว เซลว่าตอนนี้ มันมาแล้วใช่ไหม น่ากลัวมาก บรรยากาศน่ากลัวมาก โอ้โหคุณผู้ชมดูในห้างดิ ผมจะไปไงอะ คุณผู้ชมจำรถเราได้ปะ ว่ารถเราเจาะ ไม่ใช่ทางนี้ รถเราจอดอยู่ไหนวะ เชี่ยผมมองไม่เห็นอะไรเลยคุณผู้ชม ขนกูลุกไปหมดแล้ว ไม่ใช่ ชิบหายละ รถกูจอดอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วเจอรถแล้วเจอรถแล้วเอ้ยไม่อยู่แล้วขอร้องขอร้องขอร้อง เฮ้ยไม่เอาหน้าคุณผู้ชมยังไงเราก็รวมกับตอนแรกมันก็กลายเป็น1,000อยู่ดีใช่ไหม <laughs> และนี่ก็คือ dead mall นะครับสำหรับวันนี้คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็ <laughs> อย่าลืมที่จะคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาไฟดับคือโอ้โหแม่งแบบน่ากลัวชิบหายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคลิปนี้มันน่าจะได้ลงวันที่24ก็เมอรี่คริสต์มาสคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอยู่กับผมช่องน้อยๆช่องนี้ไปนานๆนะครับของขวัญวันคริสต์มาสที่ผมจะขอก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็มีแค่นี้แหละให้คุณผู้ชมอยู่กับพวกผมไปนานๆแล้วกันสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันเหมือนเดิมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับห้างร้างแห่งนี้คือแม่งน่ากลัวยิ่งกว่าไอเกม The oldest view อีกอะ